เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX TUSCANY 150 ปี 2023 นะครับลูกค้านะ คันนี้สีเดิมนะฮะ เป็นสีขาวนวลๆสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมรถบ้านเดิมๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะ สวยๆเลยตัวสีรถเป็นสีขาวเบาะสีฟ้านะครับผม คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมโช้คแต่งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไฟหน้า Full LED นะครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆเลยนะครับผมมีกันล้มหน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะประมาณนี้เลยนะ ไฟท้าย Full LED เช่นกันนะฮะคันนี้ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยตัวนี้นะครับผมเป็นกุญแจ keyless นะครับลูกค้าได้มาถึง 1 ดอกนะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 5,300 โลเท่านั้นนะฮะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ อัตราเร่งดีนะครับผมใครที่กำลังหารถออโต้น่ารักน่ารักขับผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ